วันนี้นะคะพามาชม Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus รถปี สองพันยี่สิบ กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้มีแครี่บอยให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ยางใหม่เลยนะคะยางปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ จอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น สนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบท้ายคลิปมีโปรโมชั่นให้พี่แน่นอนนะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจสามกลุ่มอาชีพนี้อนุมัติไวมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจไปดูคลิปนี้กันได้เลย และสำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ พี่ๆช่วยทุกคันนั้นทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ บริษัทของเรานะคะตั้งอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยพี่ๆค่ะ ใครมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามทางได้เลยนะคะ ลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้ว หรือสามารถแอดไลน์มาได้เลย เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะ มาถึงหน้าร้านแล้วรบกวนแจ้งหมูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูเดินพาชมรถนะคะ รถมีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันนะคะ วันนี้นะคะก็หยิบยก ตัว Toyota นะคะ Revo คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ E Plus นั่นเองนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ได้เป็นตัว E Plus นะ ได้เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้ คันนี้มีแครี่บอยให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆขา สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมรอบๆตัวรถกันสักนิดนึง บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้แนะนำเลย มีแครี่บอยมาให้ด้านหลังเนี่ยมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ สวยครบรอบคันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่า เพราะว่ามีแครี่บอยมาให้แล้วในตัวสำหรับใครกำลังมองหารถไว้ใช้งาน แล้วอยากติดแครี่บอยแต่ว่าราคาแพงวันนี้นะคะคันนี้มีให้เลย หรือพี่ๆท่านไหนถ้าไม่ชอบถอดได้นะคะ แจ้งได้เลยเดี๋ยวลูกหมูจัดการให้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ E Plus รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ daytime ให้แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลย ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ อ่ะขออภัยด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้สายเข้านิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ พี่ๆ ด้านหน้าเนี่ยสวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ สันเหลี่ยมตัวรถไม่มีร่องรอยลักยิ้มแต่อย่างใดเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทเลยนะคะ คันนี้ได้ยางปียี่สิบสี่แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆ ได้ยางปียี่สิบสี่แม็กขอบสิบเจ็ดสวยๆ งามๆเลยนะคะ ด้านบนนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะคะ โช้คได้เป็นโช้คเดิมนะคะ ได้เป็นโช้คเดิมต้องมีปั๊มสีแบบนี้มาให้นะ นี่นะคะ ข้อดีของรถที่เพชรยนต์พี่ๆขารถของเรา การันตีโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี เปลี่ยนเครื่องกอไม้เล่มชำรุดสูญหายแน่นอน ไม่มีแน่นอนที่เพชรยนต์นะคะ การันตีให้เลยนะคะสำหรับใครซื้อรถไปนะคะแล้วไปตรวจเจอ เอามาคืนได้เลย พี่ๆทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนโอเคไหมนะคะสร้างความน่าเชื่อถือแบบนี้แล้วโอเคไหมคะพี่ๆพอจะไว้วางใจกันได้หรือเปล่านะคะตัวกระจกเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวนะคะด้ามจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูนะคะ คันนี้ได้เป็นแคปยกสูงเนาะอ่ะเราให้ดูมุมกว้างกันก่อน นะคะมุมกว้างคันนี้นะคะนั่งได้สบายมากๆเลยนะคะกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะคะเรามาดูโครงสร้างตัวประตูกันเลยนะคะประตูต่างๆนะคะหัวน็อตเนี่ยต้องไม่มีร่องรอยการขยับไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขและต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะ เม็ดอาร์ตต่างๆค่ะพี่ๆเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่เราพาเน้นย้ำดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อย นะคะเพราะว่าอะไรที่ให้ดูโครงสร้างตัวรถกันเนี่ยเพราะว่า ลูกค้าเก่านะคะของลูกหมูที่มาออกรถกับลูกหมูไปเนี่ย แกไปเจอรถย้อมแมวมาพี่ๆนะคะแกไปเจอรถจมน้ำมานะคะรถจมน้ำไม่พอรถโดนชนมาอีกโอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากๆเลยนะคะเพราะว่าแกดูโครงสร้างตัวรถไม่เป็นนั่นเองนะคะแกโดนหลอกขายมาสุดท้ายนะคะคันนั้นนะคะที่ลูกค้าซื้อมาก่อนที่จะมาจบกับลูกหมูนะคะก็ผ่อนกุญแจไปนะพี่รถใช้งานไม่ได้เลยเนี่ยแหละเสียดายมากๆนะคะพี่ๆจะซื้อรถทั้งทีอ่ะดูบริษัทที่ไว้ใจได้นะคะพี่ๆซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์ยังไงก็ได้รถคุณภาพดีพี่ๆขาเชื่อใจได้เลยนะคะบริษัทเนี่ยเปิดมานานมากกว่ายี่สิบสี่ปีแล้วนะคะพี่ๆเชื่อถือได้นะคะซื่อตรงกับลูกค้าไม่มีย้อมแมวไม่มีหลอกขายลูกค้าแน่นอนโอเคไหมนะคะถ้าอยากได้รถคุณภาพดีอยากได้รถสวยต้องมาซื้อกับลูกหมูเท่านั้นและของแถมฉ่ำมากแม่นะโอเคนะอ่ะคันนี้นะคะนี่ ภายในนะคะได้จอทัชสกรีนให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันได้นะคะเบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะนั่งแบบนุ่มๆฟูๆเลย นะคะนั่งแบบนุ่มๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนไม่ปวดเข่ารับประกันเลยนะคะพี่ๆอ่ะเรามาดูด้านหลังกันนะคะคันนี้มีแครี่บอยให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆมีแครี่บอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะไฟท้ายเดิมๆนะมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะโลโก้ทุกอย่างต่างๆยังอยู่ครบนะคะมียางอะไหล่ให้แหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ครบคันเลยคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสี่ร้อย นะคะมาประมาณ แปดพันสี่ร้อย แปดพันห้าร้อย เนี่ยแหละไม่เกินเลยนะคะอ่ะเรามาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันต่อเลย นะคะ ที่ลูกหมูรีวิวให้แบบละเอียดแบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้พี่ๆเนี่ย เปรียบเสมือนมาดูรถด้วยตัวเองเลยนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ โครงสร้างหลักของเรานะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคากับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้รับชมกัน อ่าชึ่งเดียวติดนะคะพี่ๆคันนี้เนี่ยได้จอทัชสกรีนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นจอเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ติดมากับตัวรถแบบนี้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ยู เอส บี Bluetooth เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้นะอ่ะ ระบบต่างๆนะคะ ใช้งานได้หมด โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้ดู นะอ่ะนี่นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้แอร์หมุนใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ มี Eco Mode Power Mode ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ ท่านไหนที่อยากประหยัดน้ำมันก็ Eco Mode ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นหุ้มหนังแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ มีที่ control อยู่ตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะ หน้าปัดเดิมๆเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยๆ งามๆ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่ๆ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสี่ร้อย แปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ สนใจทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูดูแลอย่างดีเลยค่ะพี่ๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ หน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าหน้าห้องเครื่องคันนี้จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆได้รับชมกันเลย เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างเลย อย่างแรกที่ลูกหมูจะให้พี่ๆรับชมพี่ๆลองทายซิว่าเป็นอะไรนะคะ บอกเลยก็คงไม่พ้นโครงสร้างตัวรถเหมือนเดิมนะคะ อย่างแรกที่ให้ดูจริงๆอ่ะ อยากให้ดูโครงสร้างตัวรถเป็นหลักเลยพี่ๆนะคะ หัวน็อตต้องไม่มีร่องรอยขยับแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงนะ ต้องไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะคะ ดูได้เลย นี่ ต้องไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวแบบนี้นะคะ คานนะคะ ด้านล่างนะคะ ต้องสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ แผ่นเพจเนี่ยต้องไม่มีรอยพ่นสีทับแบบนี้ ต้องเป็นคานเดิมแบบนี้เลยนะคะ นี่คือคานเดิมนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ดูได้เลย ไล่ดูได้เลย ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ พี่ๆ คันนี้ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ หรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า คันนี้เกียร์ออโต้ขับสบายมากๆ ของเหลวต่างๆ พวกน้ำมันเครื่องต่างๆ เดี๋ยวลูกหมูเช็คแล้วก็เปลี่ยนให้นะคะ แบตเตอรี่ถ้าเสื่อมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ แต่บอกเลยคันนี้แบตยังดีอยู่นะคะ แบตเต็มๆเลยพี่ๆขา แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเช็คให้อย่างละเอียดเลย โอเคไหมคะ ภายในตัวรถ ภายนอกตัวรถเดี๋ยวเช็คให้นะคะ อ่าบอกก่อนว่าก่อนปล่อยรถให้ลูกค้านะคะ ลูกหมูนะคะจะทำความสะอาดนะคะ ล้างขัดสีรอบคันนะคะ ภายในเนี่ยก็เอาเบาะไปสปาไปฆ่าเชื้อนะคะ ขัดให้อย่างดีสวยงามทุกอย่างมีตำหนิตรงไหนแก้ไขหมดก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ นี่เป็น service จากเซลล์ลูกหมูนั่นเองนะคะ และวันรับรถนะคะ ลูกหมูแถมฟรีประกันฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีมูลค่า ห้าพัน บาท ในสมมติว่ากรณีพี่ๆเดินทางอยู่นะคะ เกิดรถยางแตกนะคะ พี่สามารถเรียกประกันฉุกเฉินตัวนี้ได้เลยนะคะ จะมีรถสไลด์ไปรับเพื่อไปส่งที่ร้านให้นะคะ ค่ารถสไลด์นี้ฟรีนะคะหนึ่งปีไม่จำกัดจำนวนครั้งเรียกได้เลย โอเคไหมคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวนี้เรียกรถสไลด์ทีนึงก็ สามพัน แล้วนะคะ อันนี้ให้ไปเลยหนึ่งปีเต็ม เกิดรถแบตหมดลืมกุญแจไว้ในรถนะคะ รถสตาร์ทไม่ติดอะไรก็แล้วแต่ทางเรามีบริการฉุกเฉินครอบคลุมให้พี่ๆแน่นอนนะคะหนึ่งปีไม่จำกัดจำนวนครั้งจัดได้จัดเลยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสี่ร้อย แปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ สนใจโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือสามารถ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ใครจดไม่ทันดูเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วทักมาได้เลยนะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ